โอ้ยอะไรวะ
สูบอยู่ด้วย
กูพาท็อปไปตกปลาเนี่ย
กัดทีเผลอด้วยพี่
นี่โอ้โห
บอกแล้วว่าเด็ด สูบเขื่อนสิริกิติ์นะกับตัวนี้บัตเบด
ยอด
KING FROG
สวยเลย
คออ่อนครับฝากผลงานไว้ด้วย อะไรดูตัวต่อไปกัน
เยี่ยแม่ง แรงกัดดีผ่ายเลยวะ แต่ระวังคันด้วย
น้องโดนตรงนั้น
สวย
เหยื่อเด็ดๆเอาออกมาเลย
เด็ดแน่ติดอะ โอ้โหสวย เงียบกิ๊บ
ปลาวิ่งหนี ปลาวิ่งหนี
สวย
ขึ้น
ขึ้นอะไรขึ้นเดี๋ยวล่วงน้ำมาดิ นี่โอ้โห
บอกแล้วว่าเด็ด
นี่โอ้โห
บอกแล้วว่าเด็ด ดูตามมาเยอะตาม ลากก็ดีดีเลยเอ้ากระสูบเหรอ
เออกระสูบ สวยๆด้วย กระสูบบอดี้สแลม
ก็บอกว่ามันมีตัว เดาเอาพี่
แล้วแม่งก็เข้ามาอยู่ในเนี้ยนะ
รู้ว่าจะโดนนะครับ
เออกัดแม่งเป็นชะโดเลย
กระสูบ เขื่อนสิริกิติ์นะกับตัวนี้บัตเบด
ยอด
KING FROG
สวยเลย
คออ่อนครับฝากผลงานไว้ด้วย อะไรดูตัวต่อไปกัน
เดี๋ยวแรงมาสักทีใช่ไหม โอ้ยอะไรวะ
สูบไปด้วย
กูพาท็อปมาตกปลาเนี่ย
กัดที่เผลอด้วยพี่
เหี้ยแม่ง แรงกัดดีผ่ายเลยวะ
กระสูบไปแล้วครับกับบัตเบด KING FROG นะ ฝากผลงานด้วยกับกระสูบสิริกิติ์
ต่อ
ไปตามดูตัวต่อไปครับผม